กล้วยหอมพันธุ์เตี้ยนะครับ เดี๋ยวสิตัดมื้อนี้แล้วผม ตัดมื้อนี้ ก็มีกล้วยตัดโมงเช้านี่นะครับ บาท กล้วยหอม เบิ่งเลยล่ะ ไงยัง ขายอยู่ตลาดนี่เขามีละ 70 พุ้นเองนี่ 70 80 พุ้นนี่ ตามหน่อยก็ตามเรทตามราคาลงไป เดี๋ยวเมื่อก่อนเด็กจะวี ว้าว
ข้อยเฮ็ดซ้ำเมิดรอบที่แล้ว
นี่ด้วย นี่ เอาหวีใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหวีครับ หวีใหญ่สุดนี่จักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สอง 16 16 ลูก 16 หน่วยนะ กล้วยหอมใหญ่ครับ กล้วยหอมใหญ่ หอมเตี้ย พันธุ์เตี้ยนะครับ โอเค นี่ครับ สนใจก็ทักมานะ ส่วนคุณแม่สมบัติเด้อ <laughs> นี่แหละครับผม ผลผลิตจากการเป็นแบบก็เรียกว่าเกษตรพอเพียง เฮ็ดแบบพอได้กินเจ้าของครับ แต่ที่ขายขายได้ แต่กินกินหมดครับ จังได้ก็ได้ขายครับ แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็มาแบ่งเฮานะครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายครับผม ครับ แค่นี้แหละครับผม